สวัสดีค่ะเพื่อนๆน้อยทำสวนจ้า วันนี้พาเพื่อนๆมาดูล้อรถยนต์นะคะสองล้อที่น้อยซ้อนกันแล้วก็ ใส่อินทรีย์วัตถุต่างๆนะคะเอาไว้นี่เต็มล้อเลยจ้ะ เพื่อที่จะ เตรียมการปลูกมะเดื่อฝรั่งนะคะ เขาบอกว่ามะเดื่อฝรั่งเนี่ยชอบดินโปร่งชอบเอ่อกากมะพร้าวเนาะ ทีนี้น้อยไม่มีกากมะพร้าว แต่ว่าน้อยมีอันนี้ค่ะ เป็นไม้ผุนะคะ ท่อนไม้ผุเป็น มะม่วงนะคะต้นมะม่วงใหญ่ซึ่งโค่นเอาไว้นานแล้วแล้วก็ผุเนาะ น้อยก็เอา ขวานจามนะคะเนี่ยเป็นท่อนเล็กท่อนน้อยแบบนี้แล้วก็ ใส่ด้านล่างสุดก็เป็นดินนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีเอ่อ มีมีท่อนไม้ที่เป็นเศษๆอย่างนี้อยู่ชั้นหนึ่งแล้วก็โรยขี้ไก่อัดเม็ดแล้วก็มี เอ่อเนี่ยค่ะหญ้าแห้งเนาะหญ้าแห้งอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็ทำไว้เป็นเอ่อ ทำให้เป็นโพรงๆอย่างนี้นะคะตรงกลางเนาะเป็นหลุมเอาไว้เดี๋ยวจะนำเอ่อ มะเดื่อฝรั่งนะคะ มาใส่ไปในนี้เลยเนาะพอออกจากกระถางก็ใส่ไปในนี้เลยแล้วก็กลบดินนะคะ เขาจะได้อยู่โปร่งๆนะคะเรามาดูกันว่าวิธีนี้ มะเดื่อจะงามไหมนะคะค่ะเพื่อนๆแล้วนี่ก็คือต้นพันธุ์ของมะเดื่อฝรั่งนะคะ ที่ เราได้ทำการขยายพันธุ์เอาไว้แล้วนะคะ ด้วยวิธีการด้วยวิธีการตอนนะคะ นี่ ตอนแบบนี้นะคะพอเราได้ต้นพันธุ์มาเนาะเราจะซื้อมาด้วยพันธุ์อะไรก็แล้วแต่นะคะก็ต้องดูนิดนึงว่าแต่ละพันธุ์เนี่ยจะมีวิธีการขยายพันธุ์ที่ ที่ไม่เหมือนกันนะคะบางพันธุ์ก็ตอนได้บางพันธุ์ก็ต้องเสียบกิ่งนะคะ บางพันธุ์ก็เข้ากับมะเดื่อชุมพรเนาะที่เป็น มะเดื่อที่แข็งแรงเนาะสามารถ ประกบกันได้บางพันธุ์ก็ไม่ได้นะคะเข้ากับมะเดื่อบ้านเราไม่ได้เนาะก็ต้องใช้วิธีการ ตอนหรือว่า ทาบกับอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะตอนนี้น้อยจะมา พามาดู ที่น้อย ตอนเอาไว้นะคะอันนี้ยังไม่กี่วันนะคะอันนี้ให้เพื่อนๆดูว่าวิธีการในการขยายพันธุ์นะคะที่น้อยทำก็คือการตอนนะคะ พอตอนนะคะประมาณ ประมาณหนึ่งเดือนเนาะรากออกแล้วนะคะ เราก็นำมา นำมาอบแบบนี้นะคะ นำตุ้มนะคะมาแกะออกแล้วก็อบใน ขุยมะพร้าวนะคะขุยมะพร้าวต้องเอาไปแช่น้ำแล้วบีบให้น้ำหมดเลยนะคะบีบให้น้ำหมดเสร็จก็นำมาใส่ในแก้วหรือในถ้วยกาแฟนะคะถ้วยที่ เอ่อเป็นชากาแฟต่างๆก็ได้นะคะอันนี้นะใส่ขวดพลาสติกนะคะเสร็จแล้วก็เจาะรูด้วยนะคะเจาะรูเสร็จก็เอาตุ้มมาใส่ เอาต้มมาใส่แล้วก็กดให้แน่นนะคะ เสร็จแล้วก็มัดถุงพลาสติกนะคะ เพื่อให้เป็นการอบนะคะ เดี๋ยวพอเขา เอ่อมี มีเอ่อตุ่มเขียวๆออกมาอย่างนี้ เราก็ค่อยแกะออกนะคะ เนาะ แบบนี้นะคะ พอแกะออกเสร็จเราก็จะ เอ่อตั้งทิ้งไว้นะคะ ในร่มรำไรนิดนึงเนาะ รอให้เขาโตนะคะ เราก็นำไปใส่กระถางนะ นำไปใส่กระถางอย่างนี้นะคะ ก็รอจนเขาโตสมบูรณ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปลงใน ภาชนะที่เรามีแล้วก็ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ที่เราจะปลูกเนาะ จะเป็นเอ่อล้อรถยนต์นะคะ ที่น้อยพาไปดูมาเนาะ แล้วก็บางคนก็จะใส่ ลงดินเลยนะคะ บางคนก็ใส่ในท่อซีเมนต์เนาะ แล้วแต่บางคนก็ใส่กระถางใบใหญ่ๆนะคะ ก็แล้วแต่วัสดุอุปกรณ์ที่เรามีนะคะ ของน้อยก็แตก แตกออกมาอย่างนี้ก็เดี๋ยวก็ ก็จะตอนได้อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะตอนได้อีกแล้วเนาะ นี่ อันนี้เป็นพันธุ์อิรักกี้นะคะ อันนี้เป็นพันธุ์อิรักกี้ ก็จะมีลูกดกนะคะ ตั้งแต่ ตั้งแต่โคนมาเลยค่ะ สอง สาม สี่ ห้า ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเลยจ้ะ นี่นะคะ ก็จะมีลูกขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวน้อยจะพาไปปลูกนะคะ วันนี้ไม่มีแดดอากาศ ขมุกขมัว เหมาะแก่การปลูก แดดร้อนก็ปลูกไม่ไหวต้องปลูกเช้าเย็นนะคะ แดดแรงมาก ไปจ้ะ ไปปลูกกันจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ น้อยปลูกเสร็จแล้วจ้า พอดีฝนลงเม็ดก็เลยไม่ได้พาปลูกจ้ะ เห็นไหม ฝนลงเม็ดปอแปะแล้วจ้ะ น้อยก็เลยรีบปลูกคนเดียวเลย พอปลูกเสร็จก็ หยุดหยุดไปแล้วจ้ะฝน ฝนก็แกล้งนะคะ ฝนไม่เป็นใจเลย นี่จ้ะปลูกธรรมดาจ้ะ นี่นะคะ ก็ใส่ดินนิดนึงนะคะ พอ เอาต้นมะเดื่อออกจากกระถางก็ใส่ลงไปในหลุมนั้น แล้วก็ใส่ดินเพิ่มนิดนึงนะคะ แค่นั้นเองค่ะ แล้วก็รดน้ำ ส่วน ด้าน เอ่อ ด้านในของล้อรถยนต์นี้นะก็เอามาทับดินเอาไว้นะคะ ไม่ให้ เอ่อ พวกใบไม้ พวก เอ่อ เนี่ยค่ะ ท่อนของไม้เนี่ยปลิวนะคะ เพราะว่าเขายังเบาเนาะ เขายังเบาอยู่ ต้องเอามา รดน้ำทุกวันนะคะ จะได้ชื้นเนาะ รอดูรอชมนะคะว่าจะโตไปแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นหลังคานะคะ นี่ หลังคาบ้าน แต่ว่ามะเดื่อเนี่ยเขาจะอยู่ทางทิศตะวันออกนะคะ เขาก็จะเอ่อเยื้องหลังคาบ้านเนาะ ก็จะได้รับแสง จะได้รับแสง เยอะอยู่นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะได้กินมะเดื่อแล้ว เห็นไหม ฝนตกใส่กล้องแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มารับชม เล็บครุฑจ้ะ เล็บครุฑ แล้วก็มีพริกเนาะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ แบล็ค แบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ ติดลูกแล้วจ้ะ เห็นไหม อันนี้พันธุ์เยอรมันไร้หนามนะคะ ไม่มีหนาม ส่วนด้านนี้จะเป็นพันธุ์ที่หนามแหลมแหลม ปลูกแบบไร้หนามก็จะดีนะคะ เห็นไหม ยอดงามงาม อันนี้น้อยทำสวนก็ได้ทำการตอนแล้วจ้ะเพื่อนๆ ตอนไปสองตุ้มนะคะ ตอนไปสองตุ้มแล้ว จะขยายพันธุ์นะคะ ขยายทุกอย่างบ้านนี้ น้อยหัดทำทุกอย่างนะคะ ที่เราทำได้เนาะ ถ้าเราขยายได้เราก็จะมีกินเนาะ มีกินตลอดเลยค่ะ ถ้าเราซื้ออะสมมุติว่าตาย หรือสมมุติว่าอะสมมุติว่าตายนั่นแหละ เราก็ไม่มีใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราขยายเองเนี่ย ตายเราก็มีอีกนะคะ เพราะเราขยายไว้เยอะ <laughs> นะ ขอบคุณนะคะ เอ่อ เพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้อยทำสวนเสมอมานะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ ดูแลรักษาสุขภาพดีๆด้วย อากาศเปลี่ยน ซื้อทิฟฟี่ไว้ด้วยนะจ๊ะ ทิฟฟี่แผงสีเขียว ตัวยาสองชั้น อ่ะ นี่จ้ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณอ้อฝากฝากช่องพี่ต้อมนิดนึงนะคะ ต้อมรักการปลูกนะคะ พี่สาวที่น่ารักนะคะ ไปดูไปชมวิธีการ เอ่อ เนี่ย เด็ดยอดแล้วก็เอาไปเสียบ ไม่รู้เสียบอะไรนักหนา เสียบอะไรก็ติดค่ะ พี่คนนี้ไปชมนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ พี่ต้อมช่องเอ่อช่องต้อมรักการปลูกนะคะ แล้วก็พี่เอ พี่เอนี่เก้าทีเอ่อช่องเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์นะคะ กลัวใครแย่งพูดไม่รู้ พี่เอนี่ก็จะแบ่งปันนะคะ แบ่งปันมีต้นพันธุ์มะเดื่อฝรั่งแล้วก็หม่อนนอกนะคะสำหรับพอที่จะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ลองเข้าไปถามไปทักไปเอ่อไปถามไถ่พี่เอดูนะคะนะพี่เอน่ารักนะคะ ให้เอ่อคำแนะนำนะคะ ในเรื่องของการขยายพันธุ์การเสียบกิ่ง เสียบก้าน เสริมรากเสริมกิ่งนะคะมะเดื่อฝรั่งแล้วก็เอ่อหม่อนนอกนะคะ แล้วก็มีช่องที่ให้ความรู้แล้วก็มีสาระดีๆอีกช่องหนึ่งก็คือช่องเดโชสุอินนะคะ อ่าน้าหนวดนะคะ เขาจะพาทำขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ นี่แหละ หม่อนนอก หม่อนแปลกๆ หม่อนป่า หม่อนลูกยาว หม่อนลูกใหญ่นะคะ พาทำเป็นผู้นำแฟชั่นนะคะในด้าน การเลี้ยงดูการ บำรุงดูแลหม่อนนะคะ ในสายพันธุ์ต่างๆเนาะ แล้วก็มะเดื่อฝรั่งนะคะก็หลากหลายสายพันธุ์ลองถามไทยทักเข้าไปถามน้องหนวดได้นะคะน้องหนวดน้องปอน่ารักนะคะช่วยกันทำงานสองคนนะคะ ไปแล้วจ้าขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ